มื้อนี้ก็พามาเยี่ยมยามข้าวแผ่น ข้าวแผ่นนี่ก็คือข้าวปั้น ข้าวเหนียวที่เฮานึ่งหั้นนะ เฮานึ่งแล้วเฮาก็มาใส่โฮง ใส่โฮงแล้วก็ไปบีบ บีบ บีบ จิก จิก จิกเข้าใส่โฮงเนาะ แล้วก็เอามาตากแดดจักมื้อหนึ่ง แล้วเฮาก็เอาไปทอด เฮาทอดสุกแล้วเฮาก็ต้มน้ำตาล ต้มน้ำตาลแล้วก็หยอดน้ำตาลเวียน เวียนมาตามนี่พี่น้อง จะแซ่บ แซ่บขนาด เพราะว่าเฮ็ดหลายแหน่มื้อนี้ก็บ่พอกับลูกค้า ลูกค้าหลายหลาย รับออเดอร์ ออเดอร์จนอั่ง เฮ็ดบ่ทันพี่น้อง มันก็เป็นตากินอยู่ตั๊ว ยำนี่แตกแพ็กแพ็กพู้นใดนี่